วิธีการไปเอารูปเพื่อนำไปโพสต์ หรือนำรูปสินค้าออกมาใช้นะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องเข้าระบบปีกนกก่อน ระบบปีกนกก็คือตัวนี้นะคะ กดเข้าไป ใส่รหัสผ่าน ใส่รหัสตัวแทน ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย เข้าสู่ระบบ จะมีหลายช่องทางที่เราจะสามารถไปเอารูปได้ เดี๋ยวไปดูช่องทางที่ 1 ก่อนนะคะ ช่องทางที่ 1 พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปโหลดเอกสารจะมีหน้าจอรกๆ เราก็แค่กดข้ามข้ามไปนะคะ เราช่องทางที่เราจะไปเอารูป ช่องทางแรกคือ ช่องทางเข้าไปที่สื่อโปรโมทเนาะ เข้าไปที่สื่อโปรโมท กดเข้าไปที่สื่อโปรโมทค่ะ พอกดเข้าไปแล้ว เราก็สามารถเข้าไปที่ตัว Product นะคะ Product ก่อนเลย ไป Product ก่อน กดเข้าไปค่ะ เราก็จะเห็นสินค้าทุกสินค้าของบริษัท สมมุติว่าเราจะไปเอาตัวกันแดดนะคะ จะไปเอาตัวกันแดด เราก็กดเข้าไป กดเข้าไปเลย ตึ๊บ กดเข้าไปเนี่ยก็จะมีวิดีโอนะคะ มีวิดีโอ มีภาพถ่ายสินค้า มีภาพพรีเซนเตอร์ มีภาพสไลด์สินค้า มีทุกอย่างเลย ภาพถ่ายสินค้า มีเลขอย.นะคะ มีเลขอย.เราก็สามารถกดเข้าไปที่ภาพถ่ายสินค้าตรงนี้ได้เลย เลือกภาพที่เราชอบค่ะ เราสามารถเลือกภาพที่เราชอบได้เลย เห็นไหม มันก็จะมีภาพสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็สามารถเอาออกมาใช้ได้ทุกภาพเลย สมมุติว่าเราชอบภาพนี้เนาะ กันแดด สมมุติว่าจะเอาภาพนี้ พี่ก็แค่กดค้างเอาไว้นะคะ กดค้างเอาไว้ กดที่รูปค้างเอาไว้ แล้วเลือกคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพค่ะ ต้องดาวน์โหลดรูปภาพอย่างเดียวเนาะ เราจะถึงจะได้รูปออกมา กดค้างเอาไว้ ดาวน์โหลดรูปภาพ ตึ๊บ รูปภาพก็จะไปอยู่ในคลังภาพของเราแล้ว เราจะเอากี่รูปก็ได้เนาะ อันนี้สวย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กันแดด อันนี้สวยจัง อันนี้น้ำจะเอาอันนี้อีกภาพหนึ่ง กดค้างเอาไว้ตึ๊บ ดาวน์โหลด รูปภาพ เราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการละ เราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการ สมมุติว่าเราหารูปภาพที่เราต้องการได้เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่เราจะไปเอา content เราจะไปเอา content เราจะไปเอา content เราจะไปเอายังไงนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ 3 ขีดก่อนเลย วิธีการไปหา content เนาะ ไปที่ 3 ขีด ตึ๊บ เสร็จแล้วให้เราเลือกคำว่า เว็บส่วนตัว เว็บส่วนตัว กดเข้าไปแล้วให้เราเลือกคำว่า ตั้งค่าเว็บไซต์ส่วนตัว ปุ๊บเนี่ย ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเอานิ้วสไลด์นะคะ นิดเดียวเองค่ะ ให้ไปเห็น QR code อันแรก ให้เราไปเห็น QR code อันที่ 1 ปุ๊บเนี่ย ทั้งหมดมันจะมี 2 QR code เนาะ ให้เราดู QR code อันที่ 1 อันนี้อันที่ 2 แต่เราไม่สนใจ แต่เราจะดูตรงกลางของ QR code นะคะ ให้เราอะ copy ตรงนี้ได้เลย กด copy นะคะ กด copy เสร็จแล้วเนี่ย พี่ก็ไปวางที่ไหนก็ได้ เอาลิงก์เนี่ยมันอยู่ที่นิ้วเราเรียบร้อยแล้ว สมมุติเอาไปวางไว้ให้เพื่อนแล้วกัน สมมุติเอาไปวางไว้ให้เพื่อนเนาะ ก็ไปวางนะคะ แล้วเราก็เปิดลิงก์ของเราดูนี่แหละ แล้วก็เปิดลิงก์ของเราดู เมื่อกี้เป็นครีมกันแดดเนาะ อันนี้คือร้านค้าของเราเนาะ ร้านค้าของใครของมันเนาะ ทุกคนเปิดมาก็จะมีร้านค้า เราก็จะสามารถเอาลิงก์เนี้ยส่งให้เพื่อนได้ด้วยนะคะ เขาก็จะได้กดสั่งซื้อเรา บริษัทจะแพ็คของส่งของให้ แต่ทีนี้อันนี้ไม่มีครีมกันแดด ไม่มีเอ็กโซครีม <laughs> สมมุติเป็นเซรั่มแล้วกัน เป็นเซรั่มแล้วกัน ว่าเราจะไปเอา content ของเซรั่ม เราก็กดเข้าไปที่รูปเซรั่มเลยค่ะ กดเข้าไปตึ๊ก แล้วเราก็เลื่อนค่ะ มันก็จะมี content ตรงเนี้ย พี่ก็สามารถเลือกเล็กๆน้อยๆ ว่าครีมกันแดดเนี้ยช่วยอะไรบ้างนะคะ ช่วยอะไรบ้าง ไม่ใช่เซรั่มนี้ช่วยอะไรบ้าง เราก็เอานิ้วคัดลอกเลยค่ะ กดค้างเอาไว้ตืดค่อยๆไล่นะคะ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ พอใจแล้วเราก็เลือกคำว่าคัดลอก เนาะ เลือกคำว่าคัดลอก เท่ากับว่าเราก็จะได้ content นะ ได้ content ได้รูปภาพ เนี่ยรูปภาพเราก็เอาตรงนี้ได้ด้วยเช่นกัน แต่มันจะมีรูปเดียวเท่านั้นเอง กดไม่ไปนะคะ เราก็จะได้รูปภาพได้ content เนาะ อย. อย. เลข อย. พี่ก็เอาที่ตรงสื่อโปรโมทนะคะ แล้วเราก็สามารถนำไปโพสต์หรือนำไปลงตะกร้า นำไปลงตะกร้า เพิ่มสินค้าได้เลย ใช่ไหมคะ เพิ่มสินค้าได้เลย ก็เอารูปไปใส่ เมื่อกี้เป็นรูปเซรั่มเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีรูปเซรั่มไหม เอารูปเซรั่มไปใส่ ตึ๊บ ตึ๊บ สัก2รูป เสร็จเรียบร้อยแล้วกดยืนยัน ตึ๊บ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย คำอธิบายเราก็ใส่ เมื่อสักครู่นี้ที่เรา Copy มาแค่นี้เองค่ะ หรือนะคะ อันนี้คือช่องทางของ TikTok เนาะ ที่เราลงสินค้า หรือเราอยากจะไปนำไปโพสต์หน้า Facebook ของเรา เราก็กดเข้าไป เอา content วางเลย ตุ๊บ แล้วก็เอารูปเซรั่มเนาะ สมมุติก่อนแล้วกันเนาะ หานาน เราก็เอารูปใส่เข้าไป แล้วก็กดถัดไป เท่ากับว่าเราโพสต์เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้จะไม่ได้โพสต์จริงนะ อันนี้คือการวิธีการไปเอา content นะคะ ช่องทางนี้คือไปเอาที่ลิงก์ปีกนกของเรานะคะ แล้วก็ไปเอารูปที่ไหน ไปเอารูปที่สื่อโปรโมทนะคะ ไปเอารูปที่สื่อโปรโมท มีอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะไปเอา content ได้ก็คือ Content of the Day กดเข้าไปค่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บ ถ้าเราอยากได้ตัว DNAC ในนี้จะมีสินค้าเยอะเลย ทุกวันบริษัทจะอัพให้ จะอัพ content ให้นะคะ เราก็สามารถเอา content ตรงนี้ไปใช้ได้ สมมุติเราจะเอา content ตัว ตัว DNAC แล้วกัน เอา content ตัวแรกเลยนะคะ เอารูปก่อน เอาทั้งรูปทั้ง content เลย เราก็แค่เอานิ้วเลื่อนมานิดหนึ่งนะ เลือกคำว่าแชร์ค่ะ เลือกคำว่าแชร์ กดแชร์ ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาแบบนี้ใช่ไหมพี่ก็สามารถกด copy text copy text แปลว่า copy ไอ้ content ตรงเนี้ยทั้งหมด แล้วก็กด save picture เราก็จะได้รูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาใหม่เนาะ เอาใหม่นะคะ พอถ้าเกิดว่า เราอยากได้ภาพนี้นะคะ เราไม่ต้องไปกดที่ภาพก็ได้ ให้เรากดที่แชร์ ให้เรากดที่แชร์ และเราก็กดที่ Copy Text เราก็จะได้ content ตรงนี้อยู่ที่นิ้ว และเรากด Save Picture แปลว่ารูปจะเข้าไปอยู่ในคลังภาพ เดี๋ยวจะทำให้ดู กดคำว่า Copy Text เขาก็จะถามว่าคุณจะคัดลอกข้อความนี้ใช่ไหม เราก็ตอบว่าตกลง ข้อความก็จะอยู่ที่นิ้วเราละกด Save Picture กดเข้าไปปุ๊บ ไม่ขึ้นอะไร ไม่แน่ใจว่ามาไหมยังไม่มา เอากด Save Picture ไม่มาใช่ไหม โอเค ถ้าเรา Copy Text แล้วเราอยาก Save Picture นะคะ ให้เรากดเข้าไป Save กดค้างเอาไว้ที่รูปนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพ รูปภาพก็จะไปอยู่ในคลังภาพของเราเรียบร้อย เห็นไหม มี DNAC มาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถเอา content เนี้ยกับรูปภาพเนี้ยไปโพสต์ในเพจก็ได้ บน Facebook ก็ได้ บน TikTok ที่เราจะลงสินค้าก็ได้นำจะไปโพสต์ในเพจนะคะสมมุติไปโพสต์ในเพจ ในเพจนี้ ตึ๊บ เราก็จะไปโพสต์ เราก็กดวางค่ะ <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นเซรั่มแป๊บหนึ่งนะ Copy ไม่ติด กดแชร์ กด Copy Text ตึ๊บ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันไม่ติด เราก็แค่เอานิ้วจิ้มไปที่ข้อความค้างเอาไว้เลย จิ้มไม่ได้หรอ จิ้มข้อความค้างเอาไว้ เราเลือกคำว่าทั้งหมด คัดลอก อันนี้จะได้แน่นอน เนาะ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน อันนี้เป็นเซรั่ม เมื่อสักครู่เราเอา DNAC เนาะ วาง เห็นไหมว่าก็จะมีช่องทางการติดต่ออะไรพวกนี้เราก็สามารถใส่ได้เลยเนาะ ใส่เบอร์โทรเรา ใส่ LINE ID เราเนาะ ตามที่เรา น้ำไม่ใส่ละกัน น้ำก็จะบอกว่าเราเพิ่มเติมได้นะ สนใจสั่งซื้อได้ที่นี่ กดทักแชทได้เลยค่ะ นะ แค่นี้เอง แล้วก็เราก็จะเอารูปเนาะ ใส่รูปลงไป ตึ๊บ โพสต์เลยค่ะ เรียบร้อย โพสต์นี้ก็จะมาอยู่หน้าเพจของเราแล้ว เรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ เห็นไหม สวยงามใช่ไหมคะ นั้นลองไปเข้าช่องทางการไปเอารูปนะคะ กับช่องทางการไปเอา content เนาะ ในปีกนกนะคะ ลองดูเด้อ สวัสดีค่ะ